สวัสดีค่ะ Welcome to Pitchaya Channel นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไม่ใช่วีคนี้เราจะมาถ่ายทอดสดให้ทุกคนดูเลยว่าแบบโค้งสุดท้ายของการเรียนแฟชั่นที่มิลานเนี่ย มันจะทรหดมากแค่ไหน รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยชอบดูชีวิตที่ทรหดของเราใช่ไหม คลิปนี้เราก็จะมานำเสนอความทรหดของนักศึกษาท่านหนึ่งอีกรอบหนึ่ง <laughs> ซึ่งเดี๋ยวเราจะเช้านี้ไม่เช้าละสาย สายละตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ ใช่ของเราไหมเนี่ย มันมีจดหมายวางอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร ก็เดี๋ยวเช้านี้เราจะ โอ๊ยเช้าอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูสตูกันนะคะ สตูที่จะถ่ายชุดงานจบของเรา Welcome to
Our vlog, yay!
Do you remember the name? <laughs> Pitchaya เป็นวิชาเลือกก็คืองานจบเนี่ยเราต้องทำ exhibition ของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้ ปีนี้มากับดอกไม้จริงๆ ตอนนี้เรามาจบด้วยการถ่ายตู้สติกเกอร์กันนะคะทุกคน environment แบบเหมือนหลุดมาในเกาหลีสุดๆเลย ชูชูชู Bye for for Monday. คือถ่ายจนเขาให้ฟรีเอาอย่างนี้ดีกว่า เริ่ม
คือตอนแรกอะเผลอหยิบ
แสงมืดนิดนึงเริ่มเลยฝั่งนี้ฝั่งนี้
คือตอนแรกอะเผลอหยิบไอสตรอเบอรี่มา แต่ว่าตอนนั้นอะคิดได้ว่าเออมันต้องคืนก็ได้ไปคืนใช่ไหม
เออ
แต่เมื่อกี้อะพอถ่ายรูปให้พี่เอมอะใช่ปะแล้วก็คิดว่าสักแบบเออทำไมมือมือมันหนักๆวะ
จริงเหมือนแบบ
แล้วกูก็แบบเออเฮียพี่เอมกูมีอันนี้ด้วย
ไม่แล้วคือเราเดินอะมาก็คือไม่มีใครทักเรื่องนี้เลยเว้ยมึง คือแบบ
ถ่ายถ่ายให้เขาดูว่าร้านร้านคือร้านร้านไก่แล้วนะ
ใช่แล้วคือเราเดินมาสักพักแล้วอะคือร้านอยู่ตรงถนนเส้นเนี้ยแล้วเราเดินมาแบบสักพักหนึ่งแล้วแกเราก็ไม่มีใครเห็น โคตรบันเทิงก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปคืนเขานะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยว เราจะ เอ่อ ทำงานก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปเรียน เพราะว่าที่ซื้อรองเท้ามานะคะทุกคน ก็คือเดี๋ยวจะทำดอกไม้ที่เป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยติดตรงข้างหน้า พอเวลาถ่าย photo shoot อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้นางแบบถ่าย photo shoot พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยว นั่นแหละมันจะได้แบบกรุบกริบกรุบกริบน่ารักน่ารักมีแบบกิมมิคเล็กๆที่เป็น ที่เป็นคอลเลกชันเราไม่ใช่แบบว่าแค่รองเท้า plain plain อะ you know
ก็เดี๋ยวเราจะทำก่อนไปเรียนนะคะ เพราะว่ากว่าจะไปเนี่ยก็ มีเรียนบ่ายโมงนู่น ทำงานกินข้าว อะไรไปก่อน
วันสุดท้ายของ การเรียนในมหาลัยนะคะ ตื่นเต้นมากแล้วดูสภาพฉันดิ เหมือนไม่ได้นอน ใส่ชุดนอน ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าระหว่างทำอาหารเนี่ย เดี๋ยวเราจะเล่าเคสหนึ่งให้ฟัง
สำหรับคนที่อยู่ที่มิลานหรือโอเคอาจจะมาเที่ยว แล้วก็เจอเหตุการณ์แบบเรานะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว บอกเลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับอย่างกับอยู่ในหนัง <laughs> คือ เราไปที่สถานีแห่งหนึ่งนะคะ ก็เพื่อที่จะขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน
ไปเจอเพื่อน แล้วเสร็จสถานีนั้นน่ะ ระหว่างที่เรานั่งรอรถไฟแบบตรงชานชาลาใช่ไหมข้างๆสถานี แล้วเสร็จรถไฟก็มาปึ๊บ แล้วก็มีเหมือนแบบผู้ชายคนหนึ่งตอนที่เขามาเราก็ไม่ได้สังเกตหรอก แล้วเขาก็พุ่งมาที่เราเลย แล้วเราที่นั่งรออยู่ตรงชานชาลาอย่างเงี้ย ก็กำลังดู Google Map อะไรเงี้ยทุกคน คือย้ำว่าโทรศัพท์อยู่ในมือ แล้วผู้ชายคนนั้นอะที่ลงมาจากรถไฟใต้ดินอะก็หยิบโทรศัพท์จากมืออะ วิ่งไปเลย เฮ้ย คือเขาหยิบไปจากมือทุกคนเราไม่ได้แบบเหมือนสะเพร่าวางทิ้งไว้ไม่ได้ดู หรือว่าอะไรอย่างงี้ คือกำลังดู Google Map แล้ว เขาอะก็ หยิบมาจากมือไปเลย แล้วก็วิ่งขึ้นบันไดไปตรงทางออกของชานชาลานะคะ เสร็จแล้วเราก็ตกใจมากเว้ย แล้วในใจแป๊บหนึ่งก็คิดว่าไอ้เหี้ยกูจะวิ่งตามดีป่าวะ ขอโทษสำหรับคำหยาบนะคะ แต่คือรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแบบวิ่งตามดีป่าวะ
คือทั้งตกใจช็อกแล้วตอนนั้นอยู่คนเดียวก็คือแบบเอายังไงดีแบบเราควรทำยังไงดีเสร็จแล้วแบบเสี้ยวนาทีก็แบบเอาวะแบบวิ่งตามเพราะว่าในโทรศัพท์เครื่องนั้นอะคือมากกว่ามูลค่าของโทรศัพท์คือ memory ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์แบบโทรศัพท์เครื่องนั้นอะคือแลกไม่ได้จริงๆ
ก็แบบ ไม่คิดอะไรแล้วอะคือวิ่งตามผู้ชายคนนั้นไปเว้ย แล้วเสร็จก็วิ่งตามขึ้นตรงบันไดไป แล้วแล้วเหมือนกับเขาชะงักหรือว่าเขาหาบัตรแบบเหมือนตีดออกจากเมโทรไม่เจอหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ว่าเหมือนก็ทำให้เขาแบบเดินช้าลง เราก็เลยทำเรามันก็เลยทำให้เราเนี่ยวิ่งตามเขาทันนะคะ ตรงเหมือนกับสุดบันไดพอดีที่จะออกจากชานชาลาเนี่ยก็เลย จับกระเป๋าเป้เขาไว้ เออเราก็จับกระเป๋าเป้เขาไว้จากด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเหมือนดึงเขาไว้ แล้วก็แบบเราก็ตะโกนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแบบคนเนี้ยเขาเอาโทรศัพท์เราไปอะไรอย่างเงี้ย ให้คนแถวๆนั้นเหมือนกับ เขาเขาหันมาสนใจในสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วพอ แล้วพออย่างนั้นอะเราก็ได้เราเราเราก็ได้โทรศัพท์คืน เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเหมือนเขาก็ตกใจเหมือนกันที่แบบเอ้าตอนแรกนึกว่ามึงจะไม่ตามกูมาแล้วเสร็จ เยนี่ก็แบบตามไปจนทันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โยนโทรศัพท์ทิ้งไปเว้ย แล้วก็โชคดีมีผู้หญิงคนหนึ่งรับไว้นะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับกับเดินเดินมาคืนให้เราเนี้ย ตอนนั้นแบบเราก็แบบตกใจแล้วแบบรู้สึกขวัญเสียแล้วก็ร้องไห้แล้ว คือแบบ โอ้โห คือมันเป็นเหตุการณ์แบบครั้งแรกเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ตกใจมาก พนักงาน เอ ที เอ็ม ก็ออกมาดูว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย แต่แอบเซ็งนิดนึงตอนที่เขาไม่ช่วยอะไรเราเลย แบบเหมือนแค่ออกมายืนดูว่า เออเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ แต่ก็พอเข้าใจได้ว่า โอเคเขาอาจจะไม่ใช่ตำรวจเขาก็อาจจะกลัวเหมือนกัน เขาก็เลยแบบได้แต่ยืนดูอะไรเงี้ย แต่ถ้าเผื่อมันมีอะไรที่เกินเลยมากเกินไป เขาก็คงจะช่วยเราอะไรเงี้ย แล้วก็โชคดีอีกหนึ่งอย่างก็คือมีผู้ชายคนหนึ่ง ที่พูดภาษาอังกฤษได้ แล้วเขาก็ช่วยโทรเรียกตำรวจให้ แล้วเสร็จเขาก็เดินเข้ามาหาเรา แล้วก็บอกว่าเอออยู่ต้องรอเจอตำรวจก่อนนะ พร้อมกับผู้ต้องหาอะไรเงี้ย เขาก็เหมือนตอนนั้นเราก็แบบไม่เอาผู้ต้องหาแล้วอะเรากับเรากับคนที่ขโมยโทรศัพท์อะ โจรแล้วกัน เรากับโจรก็คือแบบยืนห่างกันอย่างเงี้ย คือไม่เอาแล้วอะเราแบบไม่อยากมองหน้าไม่อยากแบบอะไรมาก คือร้องไห้แล้วก็โกรธมากในตอนนั้น เขาก็ช่วยควบคุมโจรคนนั้นเอาไว้ จนกว่าตำรวจจะมา เออ พอตำรวจมาปุ๊บ โอเค ก็สอบถามข้อมูลส่วนตัวบลาบลาอะไรอย่างงี้ แล้วเขาก็บอกว่าจะเอาเรื่องไหม ถ้าเอาเรื่องอ่ะ ต้องไปสถานีตำรวจนะ แล้วเขาบอกว่าแนะนำให้เอาเรื่องด้วย เพราะถ้าสมมติว่าเราไม่ไปสถานีตำรวจพร้อมกับตำรวจอ่ะ เออโจรคนนี้ก็จะพ้นผิดเหมือนกับว่าไม่มีใครร้องเรียนถูกไหม ก็คือแบบชิล ที่เราก็เลยแบบ ไปก็จะเอาผิด เสร็จปุ๊บ ก็นั่งรถตำรวจ ไปสถานีตำรวจพร้อมกับผู้ต้องหา แต่หมายถึงว่าแยกคันกันนะคะ แต่ว่าไปด้วยกันในในเวลาเดียวกัน เออ ก็ประมาณนี้ ที่เหลือก็เป็นพวกแบบเหมือนซักประวัติสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย เช็คกล้องวงจรปิด blah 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 ที่สถานีตำรวจ ซึ่งสรุปแล้วก็อยากจะเตือนให้ทุกคนรู้นะคะว่า ถ้าไม่อยากปล่อยโจรคนนั้นไปอ่ะ ต้องยอมเสียเวลาไปสถานีตำรวจด้วย แต่ว่ามันคุ้มจริงๆ เพราะว่ามันก็จะได้ทำอะไรให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรเนาะนั่นแหละโจรคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ เดี๋ยวเที่ยงนี้เราจะทำผัดหมูผัดฟักทองกินกัน หรือมันเรียกว่าผัดฟักทองหมูสับวะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่ประมาณนี้คือ ingredients จะอยู่ใน area นี้นะคะ